โอ้โห เป็นยังไง ในเวลาเนี้ยถนนทรุดตัว ในโรงพยาบาล อ๋อ ก็หลุมลึกประมาณ 50 เมตรอะ ประมาณนั้นล่ะ
ตามสนองเขมรแล้วจ้า ล่าสุดนะทุกคนค่ะ น้ำท่วมหนักนะคะ หลังจากที่อินฟูเขมรเนี่ย ออกมาอัดคลิปว่าให้ไทยนะทุกคนว่า เวรกรรมตามสนองแล้ว น้ำท่วมทุกคน แผ่นดินยุบนะทุกคน โอ้โห แต่เชื่อไหมคะว่าไทยไม่ต้องทำอะไรเลยนะทุกคน ไทยเขามองว่ามันเป็นอุบัติเหตุทุกคนค่ะ เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลาและทุกสถานการณ์นะคะ แต่อินฟูเขมรปากดี โดยเฉพาะสองผัวเมียนะทุกคนค่ะ ออกมาบอกว่าเป็นเวรกรรมนะคะ ล่าสุดและเนี่ยนะ นี่เลยทางฝั่งกัมพูชา น้ำท่วมหนัก อันนี้คือแพรวาไม่ขอพูดให้ใครนะทุกคนค่ะ เพราะว่าเนาะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝน อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลาพี่น้องค่ะเนาะ เพราะว่าทางบ้านแพรวาก็ฝนตกมาหลายวี่หลายวันเหมือนกันนะทุกคน พายุเข้า แต่เฮาก็บ่เคยไปเว้าให้ประเทศอื่นนะคะ หรือว่าบุคคลอื่นว่าเป็นเวรกรรมเนาะ อันนี้คือบ่อยากจะเว้าในทางที่บ่ดีนะ แต่ว่าต้องออกมาเว้าทุกคน เพราะว่าเหลือใจนะ หมั่นไส้เนาะ เฮาเห็นแล้วแบบว่า เห็นแล้วแบบคันแข้วเนาะ บ้านภาษาแพรวาก็ว่าคันแข้ว สองผัวเมียนี่ที่ออกมาเว้าให้ไทยว่า เหตุดินยุบเนี่ยคือเป็นเวรกรรม บ่จักน้ำท่วม ว่าให้แต่ทางอื่นน้ำท่วม บ้านตัวเองก็น้ำท่วม กลับเงียบกริบนะทุกคน โดยเฉพาะบักทองเนาะ ที่ฉายาเขานะ นี่คือแพรวาบ่ได้เว้าคำบ่ม่วนนะ แต่ว่าเป็นฉายาของเพิ่นเนาะ บักทอง บักบอย ทุกคน เงียบกริบเลย บ่เห็นจะมาเว้าอีหยังเลย โดยสองผัวเมียเนี่ย อันตัวการเนาะ อันนี้คือ นี่นะ เบิ่งเลย นี่นะทุกคนนะคะ บอกแต่ว่าฟังทางไทยนะทุกคน ชาวเขมรควรได้รู้แล้วว่านอกจากเขาผลักดันคุณมาเป็นโล่มนุษย์แล้ว เมื่อเกิดภัยพิบัติก็ไม่มีใครหน้าไหนโผล่หัวออกมาช่วยคุณหรอก ดังนั้นพวกคุณจะโง่ไปอีกนานไหมทุกคนค่ะ ขนาดว่าเจอวิกฤตน้ำท่วมเนาะ พี่ๆ FC เห็นบ่คะ มีแต่ทหาร บ่แม่นค่ะ บ่แม่นมีแต่ทหารเนาะ มีแต่พี่น้องประชาชนนะทุกคน ซอยกันเองเนาะ พายเฮือย่างถือของห้อยมะนุงตุงนิง อันนี้คือแพรวาก็บ่ได้ว่าบ้านตัวเองดีนะทุกคน แต่ว่าเฮาก็บ่เคยไปดูถูก หรือว่าไปเว้าให้บ้านอื่นเนาะว่าเป็นเวรกรรมทุกคน แต่เฮามองว่าเป็นภัยจากธรรมชา ติเนาะ ถ้าเฮายอมรับว่าเป็นภัยจากธรรมชาติ บ่มีผู้ใดที่เขาจะมากระแนะกระแหนแล้วก็มาอัดคลิปหรือว่ามาเว้าว่าให้ดอกเนาะ อันนี้อีสัง ทุกอย่างบอกว่าเป็นเวรกรรมอย่างที่พี่ๆ FC ได้ฟังมาในก่อนหน้านั้นนะทุกคน อันนี้คือน้ำท่วมหนักเลย ข่าวด่วนกัมพูชาน้ำท่วมหนัก น้ำท่วมกัมพูชา น้ำท่วม น้ำธรรมชาติทุกคน น้ำป่าจากธรรมชาตินะ หนำซ้ำทุกคนค่ะ ล่าสุดนะคะ คือนี่เลย น้ำท่วมปราสาทในเขมร ขอให้นักท่องเที่ยวระวัง อตร นะทุกคน จากสัตว์เลื้อยคลานด้วยนะ เพราะว่ามันกะท่วมหนักพอสมควร คิดเบิ่งว่า อันนี้คือน้ำท่วมปราสาทนะ ปราสาทในเขมรนะทุกคน ถ้าแบบนี้บ่เอิ้นว่าเวรกรรม จะเอิ้นว่าอิหยัง อันนี้แฮ่งเป็นจุดสำคัญเลยได๋ เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นที่เคารพของคนกัมพูชาแบบหนักหน่วงเลยเนาะ น้ำยังท่วมและน้ำขึ้นไปแบบลึกหลาย ลึกแฮงนะทุกคน และคิดเบิ่ง ถ้าแบบนี้บ่เอิ้นว่าเวรกรรมจะเอิ้นแบบใด ไปเจอของจริงแล้วบัดนี้ ท่วมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลยเนาะ คือเดี๋ยวจะหาว่าเว้าเข้าข้างไทยพี่น้องค่ะ บ่ได้เข้าข้างนะคะ สิ่งที่เราเห็นในชัดเจนเนาะ คือมีคลิปหนึ่งที่เขาออกมาว่า โอ้โห นายกของคนไทยแต่ละคนนี่หนักพอสมควร บอกว่าแล้วทุกคน อันผู้หนึ่งก็น้ำท่วมนะคะ อันผู้หนึ่งก็โควิด อันผู้หนึ่งก็แผ่นดินไหว อันผู้หนึ่งก็ดินทรุด คิดดูแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในปีเดียว มันเป็นภัยจากธรรมชาติ เข้าใจบ่คำว่าธรรมชาติอะ ฉลาดไหม กดเป็นไหมคะว่าธรรมชาติอะ ภัยจากธรรมชาติอะ ทุกคนค่ะ เนาะ เห็นแล้วแบบ อื้อหือ จักสิเอาหยังมาวัด อันนี้คือของจริงของแท้แน่นอน นี่ เห็นหลักฐานชัดเจนชัดแจ๋ว นี่คือน้ำท่วมจริงๆ นะ และเบิ่งแน่ว่ามีผู้ใดออกมาปกป้องบ่ ออกมาซ่อยเหลือบ่ ออกมาอันนี้บ่เนี่ย คนกัมพูชานี่พากันซ่อยเหลือกันเองนี่ เจียกันมาลองตองแหน่งนะพี่น้องขา เนี่ย เบิ่งเนี่ย เอ้า เนี่ย นั่งง่อยตดปอดตดแปดอยู่เนาะ ถ่าผู้มาซ่อยเนี่ย รถจักร รถไถ พากันขนกันมานองตองแหน่ง สะละนองนองแหน่งนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ย ลมพายุพัดเข้ากันแบบถล่มทลายเนาะ คิดเบิ่ง โอ้โห สภาพ และมีการออกมาบริจาคบ่ ออกมาซ่อยเหลือบ่ บ่มี บ่มีเลย บ่มีเลย เงียบหายไปเบิดเนาะ นี่เฮาก็บ่ได้เว้าให้เพิ่นนะ แต่ว่า มันหมั่นไส้ทุกคนค่ะ เห็นแล้วหมั่นไส้เนาะ ต้องออกมาเว้านะคะ เว้าให้แต่ประเทศอื่น ให้แต่บุคคลอื่น ช่างบ่เบิ่งบ้านตัวเองเลยเนาะ เอาจริงๆ นะ แพรวาก็บ่ได้อยากว่าให้ทางฝั่งของเขมรดอกเนาะ ว่าเขาปึก ว่าเขาบ่ฉลาดพี่น้องเนาะ ก็ย้อนว่าถ้าเขาปึก เขาบ่ฉลาด เขาก็บ่ควรจะออกมาโอ้อวดเนาะ และก็อยู่แบบไปเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่าเป็นบ้านของแพรวานะ มีคนที่ออกมาอวดโอ้เนาะ และก็ไปดูถูกคนอื่น หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย แพรวาก็ออกมาเว้าคือกันทุกคนเนาะ เพราะว่ามันบ่เหมาะสมเนาะ อันนี้ในฐานะที่แพรวานี่ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ได้ไปทำมาหากินอยู่ทางฝั่งไทยทุกคนค่ะ เฮาก็มีความรักเนาะ ความรักในคนไทยทุกคน ความรักในประเทศไทยเนาะ บ่แม่นบ่มีความเนรคุณทุกคนค่ะ ก็เลยต้องออกมาเว้า ออกมาเอาภาพตัวจริงให้เห็นว่าฝั่งเขมรก็น้ำท่วมหนักหน่วงคือกัน ก็บ่เห็นจะมีอินฟูไทยนะ หรือว่าเน็ตไอดอลทางฝั่งไทยนี่ ออกมาบูลลี่ให้เขมรเลยทุกคน บ่มีเลย อันนี้คือออกมา โอ้โห ทุกอย่างที่เป็นของเขมรนี่คือดีหมดทุกคน แม้แต่อึที่อยู่ในก้นออกมาก็คิดว่ามีค่า แต่ของคนอื่นนี่กลับกลายเป็นบ่มีคุณค่าเบิด เห็นแล้วหมั่นไส้พี่น้องค่ะ ก็เลยต้องออกมาเว้าเนาะ อันนี้ก็คืออดบ่ล้นทนบ่ได้นะคะเนาะ โอเคเด้อค่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ฮับชมฮับฟังคลิปนี้นะคะ มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้จ้า ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ